ในยุคสมัยหนึ่งเราเคยมีภาพจำว่าคนจนเมืองคือกลุ่มผู้ใช้แรงงาน คนรากหญ้าที่ย้ายถิ่นฐานจากชนบทสู่เมือง พ่อค้าหาบเร่ที่ต้องหาเช้ากินค่ำอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดหรือตามซอกมุมของเมืองใหญ่
แต่บริบทสังคมปัจจุบันความหมายของคนจนในเขตเมือง ค่อยๆเลื่อนไหลและอาจขยายปริมณฑลครอบคลุมถึงคนชั้นกลาง บัณฑิตจบใหม่ มนุษย์เงินเดือน ไปจนถึงคนที่เกษียณไปแล้ว แต่ยังไม่มีความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มีโอกาสถูกนับเป็นกลุ่มเปราะบางในความหมายของคนเสี่ยงจน
โฉมหน้าของคนจนที่ค่อยๆเปลี่ยนไปอาจจะไม่ใช่คนอื่นไกลหากมองไปรอบๆตัวเราอาจจะพบว่ามีคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานเป็นญาติสนิทหรือแม้กระทั่งบางทีเป็นตัวเราเองด้วยซ้ำที่อาจจะเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว
สภาพสังคมเศรษฐกิจที่ผันผวนอย่างในทุกวันนี้ กระตุ้นให้เกิดคำถามกับทุกคนที่กำลังดิ้นรน ใช้ชีวิตร่วมกันในมหานครใหญ่ หรืออย่างน้อยอาจจะเอะใจขึ้นมาได้ว่าต้องมีอะไรผิดปกติในสังคมนี้แน่ๆ
เราจะมาทบทวนมาตรวัดความจนกันอีกครั้งว่าอะไรบ้างที่เป็นตัวชี้วัดหรือเป็นสัญญาณเตือนถึงความเสี่ยงจนที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกทีและมีใครบ้างที่กำลังไต่อยู่บนเส้นบางๆระหว่างคนจนกับคนไม่จน ติดตามได้ใน Cross Talk คิดต่างคุยกัน
คนชั้นกลางในทุกวันนี้อาจจะเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในชีวิตนะคะ เมื่อรายได้เริ่มสวนทางกับรายจ่าย และคนจำนวนไม่น้อยอาจไม่มั่นใจแล้วว่าสถานภาพของตัวเองยังถือเป็นคนชั้นกลางอยู่หรือเปล่า เมื่อวัดจากยอดหนี้บัตรเครดิตหรือเงินที่เหลือติดกระเป๋าค่ะ
เหลือหนี้หกแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์ แต่บ้านก็ไม่เหลือ
เราไม่เหลือแบบสักบาทไว้แบบไปตั้งตัวเลยเหรอ
ใครจะคิดว่าคนอย่างปทิตตาบุญสวัสดิ์ผู้ซึ่งมีพื้นฐานชีวิตค่อนข้างเพียบพร้อม ทั้งในด้านการศึกษาและอาชีพการงาน มาวันนี้กลับต้องกลายเป็นลูกหนี้ที่ติดอยู่ในสถานะแบล็คลิสต์ทั้งบัตรเครดิตและสินเชื่อธนาคารพาณิชย์ถึง ห้า แห่ง รวมยอดหนี้แล้วราวๆ สิบ ล้านบาท ปทิตาเป็นทายาทรุ่นที่สองผู้สืบทอดกิจการงานช่างฝีมือ ผลิตและออกแบบเครื่องประดับ เกิดและโตในย่านสีลม มีดีกรีปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำ และปริญญาโทอีกใบจากประเทศออสเตรเลีย เรียกได้ว่าเป็นภาพแทนที่แจ่มชัดของชนชั้นกลางในเมืองหลวง แต่ชีวิตคือความไม่แน่นอนนะคะ วันหนึ่งเมื่อเธอก้าวพลาดทางธุรกิจทำให้ชีวิตต้องพลิกผันอย่างสุดขั้ว ก่อนหน้านี้เธอเคยทำงานประจำด้านการตลาดที่บริษัทชั้นนำ พร้อมกับทำธุรกิจส่วนตัวคือซื้อขายรถยนต์มือสอง ก่อนจะถูกหุ้นส่วนฉ้อโกง
ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยก็คือว่าเปิ้ลได้เคยโดนโกงไปเนาะก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องติดหนี้บัตรเครดิตเพราะเราชำระไม่ไหวพอชำระไม่ไหวเสร็จปุ๊บเขาก็เลยฟ้องแล้วก็ยึดบ้านขายทอดตลาดตอนนี้เราก็เลยต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้นหนี้ตอนนี้ก็ยังไม่หมดค่ะก็ยังมีอยู่
ชีวิตของเธอทุกวันนี้ต้องวนเวียนอยู่กับการขึ้นโรงขึ้นศาล พร้อมกับดิ้นรนหารายได้มาชดใช้หนี้
สิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือถ้าคุณมีหนี้แล้วคุณยังไม่ได้ชำระเขาอะไม่ได้ยึดบ้านหรือยึดรถของคุณอย่างเดียวแต่เขาจะส่งจดหมายที่เป็นตราครุฑเสมือนกับหนึ่งยึดบ้านว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะฉันจะยึดเงินเดือนคุณ
รายงานดัชนีความยากจนหลายมิติหรือ เอ็ม พี ไอ ของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ที่เปิดเผยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ข้อมูลที่น่าหวั่นใจว่าประเทศไทยมีทั้งคนจนและคนเสี่ยงจน ตัวเลขนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพราะถ้านับรวมคนทั้งสองกลุ่มเข้าด้วยกันแล้วจะคิดเป็นสัดส่วนถึงเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศเลยทีเดียว และบางครั้งตัวเราเองเนี่ยแหละครับก็อาจจะจัดอยู่ในกลุ่มนี้ได้เหมือนกันปัญหาความยากจนไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ความขัดสนทางรายได้เท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ เดิมทีนั้นเราประเมินสถานะทางเศรษฐกิจว่ารวยจนหรือเกือบจน โดยวัดจากรายได้หรือค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพขั้นพื้นฐานก่อนจะกำหนดเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่าเส้นความยากจน ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนต่อมาสภาพัฒน์ได้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าดัชนีความยากจนหลายมิติ เพื่อติดตามและประเมินความก้าวหน้าตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติที่มีทั้งสิ้น สิบเจ็ด ข้อ ซึ่งเป้าหมายข้อที่หนึ่งก็คือการยุติความยากจนในทุกรูปแบบ แนวทางการพัฒนาตัวชี้วัดความยากจนหลายมิติเป็นการใช้ข้อมูลการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือน จากสำนักงานสถิติแห่งชาติซึ่งเป็นข้อมูลการสำรวจที่ครอบคลุมครัวเรือนทั่วประเทศพร้อมกับพิจารณาจากคุณภาพชีวิตในห้ามิติที่สำคัญ ได้แก่มิติความมั่นคงทางการเงินมิติด้านการศึกษามิติด้านสุขภาพมิติด้านความเป็นอยู่และมิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ
ผลการประเมินความก้าวหน้าในการลดความยากจนหลายมิติ สภาพัฒน์พบว่าในภาพรวมช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา สถานการณ์ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยสัดส่วนคนจนหลายมิติลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือตัวเลขของคนจนยังถือว่ามีจำนวนที่สูงอยู่คือ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนนะคะซึ่งคนกลุ่มนี้ประสบปัญหาทั้งคุณภาพชีวิต การเงินและไม่อาจหลุดพ้นจากวงจรความยากจนได้โดยง่าย ข้อเท็จจริงประการต่อมาคือผลการประเมินนี้ได้เผยให้เห็นตัวเลขของกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นคนจนหลายมิติอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก โดยพบว่าประเทศไทยมีกลุ่มคนที่เสี่ยงจนมากถึง ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคน รวมสองกลุ่มนี้คิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศสภาพัฒน์ชี้ว่าการแก้ปัญหาความยากจนหลายมิตินั้น รัฐจะต้องให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงทางการเงิน โดยเฉพาะการสร้างหลักประกันรายได้ในยามเกษียณ เนื่องจากคนจนส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบที่ไม่มีบำเหน็จบำนาญรองรับ อีกทั้งรูปแบบการทำงานของแรงงานรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปสู่การประกอบอาชีพอิสระมากขึ้น ก็ทำให้เสี่ยงที่จะไม่มีหลักประกันในการใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยเช่นกัน
ข้อมูลของสภาพัฒน์สอดคล้องในทิศทางเดียวกับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ ที่พบว่ามีคนไทยเสี่ยงจนมากถึงร้อยละสี่สิบสองของคนทั้งประเทศ ผลการสำรวจของ ที ดี อาร์ ไอ ได้จัดกลุ่มคนเสี่ยงจนออกเป็นสองกลุ่มหลัก กลุ่มแรกคือคนที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป จนถึงผู้สูงวัย โดยเฉพาะคนที่ไม่มีการศึกษาสูงมากนัก ซึ่งคนกลุ่มนี้มีโอกาสจะถูกเลิกจ้างเมื่ออายุเกิน ห้าสิบ ปีไปแล้ว ทำให้เข้าข่ายที่จะเป็นคนเสี่ยงจน กลุ่มที่สองคือแรงงานนอกระบบ ซึ่งรวมถึงอาชีพฟรีแลนซ์หรือแรงงานอิสระทั้งหลาย หากไม่มีการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ก็จะยิ่งสูญเสียความมั่นคงในอาชีพและรายได้ กลายเป็นคนเสี่ยงจนในที่สุด สมชัยจิตสุชนผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ ที ดี อาร์ ไอ ย้ำว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะตัวบุคคล แต่เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องยื่นมือมาช่วยเหลือ เช่นการตั้งกองทุนพัฒนาทักษะ การฝึกอบรม Upskill Reskill ให้กับแรงงานกลุ่มนี้ที่มีอยู่ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคน เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาทั้งสังคมสูงวัย ความเหลื่อมล้ำ และความยากจน
ถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะพอมองเห็นแล้วนะคะว่า นิยามความเสี่ยงจนอาจไม่ได้หมายถึงแค่การขัดสนรายได้เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังรวมถึงภาระหนี้สินที่ตามติดเหมือนเงาตามตัว เพราะในสังคมเราคงมีคนไม่มากนักที่จะสามารถซื้อบ้านซื้อรถได้ด้วยเงินสด หรือแม้กระทั่งจะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวอะไรสักอย่าง ก็จำเป็นที่จะต้องกู้ยืม เมื่อกู้ยืมแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือหนี้สินนั่นเองค่ะ
เราไม่มีความรู้จริง ๆ เราต้องยอมรับว่าเรา เราจะเรียนจบโทอะไรขนาดไหน จากเมืองนอกขนาดไหน เราไม่มีความรู้จริง ๆ ว่าเราจะไปต้องไปคุยกับใคร แล้วเราจะต้องทำงาน ทำอะไรต่อ เกี่ยวกับกฎหมายตรงนี้ว่าทำได้ ทำไม่ได้ มีใครช่วยเหลือบ้าง มีใคร หรือยังไงบ้าง มีหน่วยรัฐ หน่วยงานไหนที่แบบให้ความรู้เราบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้จริง ๆ
เมื่อปทิตตาเดินเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องไกล่เกลี่ยหนี้ เธอคาดหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือในการเจรจาผ่อนผัน แต่ที่สุดแล้วกลับไม่สามารถต่อรองอะไรได้ และถูกบีบให้ต้องชำระหนี้ตามที่ธนาคารเป็นผู้กำหนดฝ่ายเดียว
แต่ถามหน่อยเถอะ ถ้าคนเขายอมมาศาลแล้วอะ นั่นหมายความว่าเขาอะอยากจะทำ จัดการกับภาระหนี้ตรงนี้ถูกเปล่า ไม่งั้นเขาจะยอมมาศาลทำไม แต่มันไม่มีการเจรจา ที่มันควรจะเป็นการเจรจา มันเหมือนแค่ ไทเทิล ว่าเจรจา
จากการสำรวจสถานการณ์หนี้ครัวเรือนของไทยในรอบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา สะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงความเหลื่อมล้ำของรายได้ระหว่างคนจนและคนรวย จนกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลชุดปัจจุบันพยายามผลักดันแก้ไข
รัฐบาลจะต้องเร่งสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจด้วยการแก้หนี้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เพื่อนำความหวังของคนไทยกลับมาให้เร็วที่สุด
ดังคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ระบุว่ารัฐบาลจะมุ่งปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ โดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อบ้านและรถ ช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในและนอกระบบ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการพักดอกเบี้ย มาตรการประนอมหนี้ ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนลำดับแรกสุด ข้อมูลจากแนวร่วมการเงินที่เป็นธรรมประเทศไทย หรือ Fair Finance Thailand ได้ศึกษาพบนะคะว่า สัดส่วนตัวเลขหนี้ครัวเรือนเริ่มส่งสัญญาณท้าทายมาตั้งแต่ช่วงการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยสัดส่วนหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงขึ้นเกินร้อยละแปดสิบต่อ จี ดี พี และเมื่อถึงช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หนี้ครัวเรือนก็พุ่งทะยานขึ้นไปถึงกว่าร้อยละเก้าสิบต่อ จี ดี พี และไต่อยู่ในระดับนี้ยาวนานร่วม สิบ ปีเต็ม ดังที่ปรากฏในรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ หากถามว่าสถานการณ์หนี้ครัวเรือนของไทยรุนแรงแค่ไหน และควรอยู่ที่ระดับใดจึงจะเหมาะสม ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศวิเคราะห์ไว้นะคะว่าสัดส่วนของหนี้ครัวเรือนควรอยู่ที่ไม่เกินร้อยละแปดสิบต่อ จี ดี พี ค่ะ เพราะว่าหากสูงเกินระดับนี้เป็นเวลานาน อาจส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และเสถียรภาพของระบบการเงินได้ ถ้าประเมินตามหลักการนี้แล้วนะคะ เราก็คงพอจะพูดได้ว่าเศรษฐกิจไทยขณะนี้อยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงจริงๆ และไม่ใช่แค่ผลกระทบในภาพใหญ่ระดับประเทศเท่านั้น ในภาพเล็กลงมาอย่างตัวลูกหนี้เองก็ต้องเผชิญกับปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง และถูกติดตามทวงหนี้จนส่งผลต่อสุขภาพจิต
เราเคยโดนทวงหนี้ที่มันน่ากลัวมาแล้ว แต่มันคืออยู่ในระบบ แล้วมันเป็นการทวงหนี้ที่แบบ โอ้โฮ โหดอะ
เมื่อคนจนติดกับดักหนี้แล้ว การจะหลุดพ้นจากวังวนหนี้ย่อมเป็นเรื่องยาก ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้ขานรับนโยบายแก้หนี้ โดยประกาศมาตรการการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา เพื่อกำกับดูแลภาคธนาคารไม่ให้เอาเปรียบหรือบีบคั้นลูกหนี้จนเกินไป และให้ลูกหนี้ได้รับโอกาสในการปรับโครงสร้างหนี้และปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้น นอกจากนี้มีการผลักดันร่างพระราชบัญญัติล้มละลายเข้าสู่ที่ประชุมสภาเรียบร้อยแล้ว โดยมีเนื้อหาสำคัญคือการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย ให้สามารถเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูหนี้สินได้ เช่นเดียวกับภาคธุรกิจขนาดใหญ่ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมมากขึ้น เปิดโอกาสให้ลูกหนี้ได้แก้ไขข้อผิดพลาดและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขณะเดียวกันฝ่ายเจ้าหนี้เองก็จะได้รับประโยชน์จากการชำระหนี้คืนด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามสถานการณ์หนี้ครัวเรือนยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามแก้ไข โดยเฉพาะลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่มีภาระหนี้สูง การขัดสนเงินทองนับว่าแก้ยากแล้ว แต่การขัดสนโอกาสยังเป็นปัญหาที่มักถูกมองข้าม ปัญหาความยากจนไม่ได้หยุดอยู่แค่คนรุ่นใดรุ่นหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นมรดกที่ส่งต่อกันจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ เราจะเห็นได้นะครับว่าเด็กที่เกิดในครอบครัวยากจน และเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย มักขาดโอกาสที่จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น การจะได้ทำงานในอาชีพที่ฝัน มีรายได้ที่มั่นคง จึงเป็นไปได้ยาก สุดท้ายก็ไม่สามารถก้าวออกจากวงจรความจนข้ามรุ่นได้
รายงานสถานการณ์เด็กและครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ความรู้นโยบายเด็กและครอบครัว หรือ Kids for Kids ระบุว่าเด็กและเยาวชนไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกจุดสอง ล้านคน อาศัยอยู่กับครัวเรือนที่มีหนี้ ยิ่งครอบครัวมีหนี้สูง ก็ยิ่งมีข้อจำกัดในการสนับสนุนและพัฒนาเด็ก มีข้อค้นพบอีกด้วยนะคะว่าเด็กๆเหล่านี้มักจะถูกคาดหวังว่าเมื่อเติบโตขึ้นและเริ่มมีรายได้แล้ว จะต้องมาช่วยกันแบกรับภาระชำระหนี้ให้กับพ่อแม่ ด้วยวัฒนธรรมเรื่องความกตัญญูหรือเพื่อทดแทนบุญคุณ โดยที่ตัวเด็กเองอาจจะทำไปด้วยความสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ได้ค่ะ เหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคบั่นทอนการพัฒนาของเด็ก จนไม่มีสิทธิ์คิดฝันถึงอนาคตที่ดีกว่านี้ได้ เด็กจำนวนไม่น้อยต้องทำงานระหว่างเรียน หรืออาจต้องออกจากระบบการศึกษากลางคัน เพราะมีภาระครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ เมื่อเด็กออกจากโรงเรียนไปหางานทำ ด้วยทักษะและวุฒิการศึกษาที่ไม่สูงนัก ทำให้ไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งงานที่ดี ได้รับค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสม กระทั่งหมดโอกาสที่จะเลื่อนชั้นทางสังคม หรือยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว พวกเขาจึงไม่สามารถหลุดพ้นจากกับดักความยากจนที่ส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่น ข้อเสนอของศูนย์ความรู้นโยบายเด็กและครอบครัว ก็คือรัฐต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน ควบคู่กับการขยายโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อ และบริการการเงินที่ทั่วถึงและเป็นธรรมค่ะ นอกจากนี้รัฐจำเป็นต้องขยายสวัสดิการและบริการสาธารณะ เช่นเงินอุดหนุนเด็กเล็กและเด็กวัยเรียน พัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพในทุกพื้นที่โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย สวัสดิการเหล่านี้จะช่วยลดการก่อหนี้ของครัวเรือน รวมถึงลดแรงกดดันและภาระต่อเด็กในระยะยาวค่ะ
งานวิจัยข้างต้นนั้นเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเด็กในครอบครัวยากจนที่ประสบปัญหาเรื่องการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาและการมีอาชีพการงานที่ดีแต่ถ้าเราหันมามองสังคมในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างกำลังผันผวน เราจะพบความจริงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือแม้หลายคนจะสามารถเรียนจบถึงระดับปริญญาตรีแล้วก็ตามก็ไม่ใช่เป็นหลักประกันว่าจะมีงานทำเสมอไป รายงานสถานการณ์ตลาดแรงงานไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมการจัดหางานเผยว่า อัตราการจ้างงานยังคงหดตัวอย่างต่อเนื่อง มีผู้ว่างงานสูงถึงเกือบ สามแสนหกหมื่น คน ขณะที่กลุ่มที่จบการศึกษาระดับอุดมศึกษายังคงมีอัตราการว่างงานสูงสุด สาเหตุที่บัณฑิตจบใหม่ถึงร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสาม ต้องกลายเป็นผู้ว่างงาน ก็เพราะนายจ้างส่วนใหญ่มักพิจารณาจากประสบการณ์การทำงานทำให้คนกลุ่มนี้ไม่สามารถหางานได้ง่ายเพราะขาดประสบการณ์ นอกจากนี้สถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมายังพบว่ามีลูกจ้างจำนวนมากถูกเลิกจ้างและไม่ได้รับค่าชดเชยที่เป็นธรรมซึ่งเป็นผลพวงมาจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวการตกงานอย่างกระทันหันโดยที่ไม่มีเงินสำรองเลี้ยงชีพที่เพียงพอจึงอาจนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าภาวะความจนแบบฉับพลัน เราจะเห็นได้ว่าความจนคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นไม่เว้นแม้แต่กลุ่มคนที่อายุน้อยคนที่มีการศึกษาสูงและคนที่เคยมีอาชีพการงานมั่นคงทุกกลุ่มก็มีโอกาสเสี่ยงจนได้ทุกเมื่อ
ท่ามกลางชีวิตที่เร่งรีบ ฤทัยรัตน์ล่าสมบูรณ์ พนักงานออฟฟิศย่านราชเทวี เดินทางจากบ้านเกิดจากจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งใจเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ เพื่อทำงานเก็บเงิน และหาโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัว แต่วันนี้เธอนิยามตัวเองว่าเป็นกรรมกรออฟฟิศ
อยู่บุรีรัมย์ค่ะตอนเรียนจบทำงานอยู่บ้านปีหนึ่งพอแบบโควิดซาอะไรเงี้ยก็ค่อยเข้ามาทำงานในกรุงเทพหนูว่าตัวเลือกมันมันเยอะกว่าคือจริงอยู่ว่าค่าครองชีพมันสูงแต่ว่าถ้าพูดถึงคือถ้าเราไม่ได้งานที่ที่เราเรียนจบมามันก็ยังมีงานอื่นๆให้ทำต่อให้จะทำแบบว่าเออพาร์ทไทม์หรืออะไรเงี้ยมันก็ยังมีตัวเลือกเยอะกว่าที่จะทำงานอยู่ที่บ้าน
ฤทัยรัตน์เรียนจบทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ แต่เส้นทางอาชีพยังไม่เปิดกว้างนักค่ะ หากจะบรรจุเป็นข้าราชการก็ต้องสอบแข่งขันเช่นเดียวกับคนอื่นๆ เธอจึงอยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง พยายามหางานที่ถนัด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะได้ทำงานที่ชอบ
อย่างน้อยเราก็ต้องคำนึงถึงแบบอ่ะเรื่องกินเรื่องเงินต่างๆก่อนมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ว่าโอเคพอว่างงานมาแล้วก็ได้อันไหนก็คือทำไปก่อนแล้วหลังจากเนี้ยก็ค่อยว่ากันให้มันแบบมีเงินเก็บมีเงินเหลือพอที่จะไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบได้ก่อนอ่ะอืม
เช่นเดียวกับเรื่องราวชีวิตของมานพชัยสิทธิ์จากสารคดีคนจนเมืองนะคะ เขาเป็นอดีตนายช่างประจำโรงแรมขนาดใหญ่ ซึ่งกลายมาเป็นแรงงานแพลตฟอร์ม ที่ตอนนั้นจำเป็นต้องหอบเอาลูกเล็กออกมาขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหาร หลังถูกบีบให้ออกจากงาน จากเดิมที่เคยมีรายได้ประจำกว่า สามหมื่น บาท แต่สุดท้ายชีวิตต้องพลิกผัน อาชีพไรเดอร์กลายเป็นอาชีพยอดนิยมสำหรับคนตกงาน โดยเฉพาะหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นปัจจัยเร่งที่ทำให้คนเสี่ยงจนมากขึ้นค่ะ
คิดไม่ออกเลยจะทำไงต่อวะ จะเดินชีวิตยังไงต่อเนี่ย พรุ่งนี้จะกินอะไรวะ นี่รถนี่สินนี่สินสินเชื่ออะไรอีกมันเยอะแยะหมดช่วงแรกไม่มีหรอกช่วงทำงานอ่ะพอช่วงโควิดมันกลับกลายเป็นหนี้เฉยเลยลงมาท้อ เครียดจนนอนไม่ได้อะเราคิดหางานว่าจะทำไงต่อวะจนมาได้เนี่ยมาขับ รถส่งอาหารเนี่ย
ถึงแม้มานพจะทำงานอย่างหนัก แต่เงินที่หามาได้ก็ไม่พอจ่ายค่าเช่าห้อง สุดท้ายครอบครัวจึงถูกไล่ออกจากที่พัก เพราะค้างค่าเช่าเกิน หก เดือน
รายงานสุขภาพคนไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล เปิดเผยว่าคนวัยทำงานกำลังเผชิญกับความเครียดอย่างหนัก โดยมีถึงร้อยละแปดสิบเจ็ด ที่รู้สึกเครียดจากการทำงาน ไม่มีความสุข และยิ่งไปกว่านั้นยังต้องเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้าง อันเนื่องมาจากพิษเศรษฐกิจ กลุ่มคนวัยทำงานที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปจนถึงวัยกลางคนที่ต้องแบกภาระทางการเงินและแบกความรับผิดชอบในการดูแลพ่อแม่ผู้สูงอายุรวมไปถึงการดูแลครอบครัวของตัวเอง คนช่วงวัยนี้ถูกเรียกได้ว่าเป็น Sandwich Generation เพราะต้องรับผิดชอบดูแลคนถึง สาม รุ่นในคราวเดียวกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกียรติอนันต์ล้วนแก้ว อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้ข้อมูลกับ The Active ไว้ตอนหนึ่งว่าการจะอยู่รอดในโลกการทำงานยุคใหม่จำเป็นต้องเพิ่มพูนทักษะให้กับตัวเองเสมอหรือที่เรียกว่า upskill และ reskill แต่แรงงานในวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไปส่วนใหญ่มักมีภาระครอบครัว ทั้งการดูแลพ่อแม่และลูกๆ ทำให้การพัฒนาตัวเองกลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยากขึ้น นอกจากนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งรวมถึงปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ซึ่งมีราคาถูกลง ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทแทนที่แรงงานมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้แรงงานที่มีทักษะเพียงระดับพื้นฐาน หรือทำงานซ้ำๆแบบที่เทคโนโลยีสามารถทำงานแทนได้ มีโอกาสถูกแทนที่สูงขึ้น เพราะตลาดแรงงานไม่ได้สนใจว่าแรงงานจะทำงานหนักแค่ไหน สนใจแต่เพียงว่าแรงงานจะสามารถสร้างมูลค่าและผลประกอบการได้มากแค่ไหน
ปัญหาความยากจนไม่ได้เกิดขึ้นเพียงโดดๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกี่ยวโยงกับปัญหาการดำรงชีวิตในหลายมิติ ทั้งเรื่องการศึกษา อาชีพ ที่อยู่อาศัย สุขภาพ และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้กลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อนหลายมิติ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของหลายฝ่ายมาช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ งานเท่าหรือเทียม เส้นทางความเหลื่อมล้ำคนจนเมือง ที่จัดขึ้นโดย The Active เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ฉายให้เห็นภาพรวมสถานการณ์คนจนเมืองในหลากหลายแง่มุม เปิดพื้นที่ให้ภาคส่วนต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยนและออกแบบอนาคตเมืองที่เท่าเทียมมากขึ้น ข้อสรุปจากเวทีเสวนาส่งท้าย ตอกย้ำค่ะว่า ความจนไม่ใช่เรื่องปัจเจก แต่เป็นผลพวงของโครงสร้างและวัฒนธรรมที่ทำให้คนจนต้องอยู่ในกรอบและกรงแห่งความเปราะบางและไร้ทางเลือก
ศาสตราจารย์อรรถจักรสัตยานุรักษ์หัวหน้าโครงการวิจัยชุดคนจนเมืองที่เปลี่ยนไปในสังคมเมืองที่กำลังเปลี่ยนแปลงหนึ่งในผู้จุดประกายการผลักดันวาระคนจนเมืองในครั้งนี้ให้ความเห็นว่าแม้ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจจะเป็นสิ่งสำคัญที่สะท้อนว่าสังคมไทยพร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แต่ที่ผ่านมายังเป็นการช่วยเหลือแบบรายคน ดังนั้นการมองปัญหาของคนจนเมืองต้องไม่ติดอยู่ในกับดักของความสงสารเพื่อก้าวไปสู่การทำความเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างเงื่อนไขความไม่เสมอภาคและการจัดลำดับชั้นทางอำนาจที่ยังกดทับสังคมไทยอยู่
เราพยายามจะทำให้เขาเห็นสิ่งสิ่งที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจเชิงสังคมให้มากขึ้น คือเข้าใจเงื่อนไขของผู้คน ไม่ใช่เพียงแค่ อยู่ที่ตัวบุคคล ผมคิดว่างานชิ้นนี้พยายามจะก้าวไป โดยหวังว่าการก้าวตรงนี้นะครับ มันจะนำไปสู่ความยุติธรรมทางสังคมเนี่ยได้มากขึ้น
การนำเสนอเรื่องราวชีวิตของคนจนเมืองไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเพื่อเรียกความเห็นใจหรือความสงสาร แต่ต้องผลักดันให้เสียงของคนเหล่านี้ไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบาย เปลี่ยนความรู้สึกเห็นอกเห็นใจไปสู่หนทางการแก้ไขที่แท้จริง ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของภาพใหญ่ของปัญหาที่คนจนเมืองต้องเผชิญทั้งเรื่องรายได้หนี้สินการเข้าถึงโอกาสในการศึกษาและอาชีพการงานแต่ยังมีอีกหลายมิติที่คนจนเมืองต้องประสบพบเจอไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในที่อยู่อาศัย สิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานโดยภาพรวมแล้วอาจจะกล่าวได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ฝังลึกอยู่ในสังคมไทยมานานและยังรอวันเวลาของการแก้ไขอย่างจริงจัง
มาถึงจุดนี้ดิฉันคิดว่าหน้าตาของความจนคงไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะคะว่าเป็นแบบไหน อยู่ที่ว่าคนนิยามจะยืนอยู่จุดไหนในจักรวาลของความเหลื่อมล้ำนี้ค่ะ ปัญหาอาจจะไม่ใช่การมีอยู่ของคนจน ถ้านั่นคือจุดที่เป็นธรรมแล้วสำหรับพวกเขา แต่หลายกรณีที่เรานำเสนอ พวกเขาล้วนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านการมีงานทำ มีค่าจ้างที่เป็นธรรม มีปัจจัยพื้นฐานในการใช้ชีวิตซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันค้นหาค่ะว่าอะไรจะเอื้อให้พวกเขาทะลุกรอบและกรงออกมาได้